นี่ค่ะ ข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ หน้าตาตอนนึ่งสุกแล้ว ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้อยู่ในหวดอยู่ในเตานะคะ นึ่งแล้วก็จะเป็นสีม่วงๆนะคะ แต่พอเขาหายร้อนนะคะ เขาจะเป็นอีกม่วงอ่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ กลิ่นนี้หอมฟุ้งเลยค่ะ ข้าวเหนียวดำอสิตะค่ะ หอมๆเลยค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยค่ะ สีสวย หอมมาก นุ่มมากนะคะ นี่คือตอนสุกใหม่ๆเลยนะคะ ข้าวเหนียวดำอสิตะของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ตอนที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสีเหมือนจะขาวนะคะ แต่ว่าพอนึ่งสุกแล้วก็จะเป็นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ ที่สำคัญคือหอมแล้วก็นุ่มมากนะคะ นุ่มตลอดทั้งวัน หายร้อนก็ยังนุ่มเหมือนเดิมค่ะทุกคน ข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ อยากให้ได้ลองชิมดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจแน่นอนค่ะ ค่ะ ความนุ่มนะคะ นุ่ม หอม ปั้นติดกันนะคะ นี่ค่ะ ปั้นติดกันนะคะ เหนียวนุ่มแน่นอนค่ะ อยากให้ได้ลองกันนะคะ รับรองว่าติดใจเลยค่ะ